สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะมาอธิบายนะคะ วิธีการทำกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ก็คือกิจกรรมการสอบนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างให้เข้าใจก่อนนะ อย่าเพิ่งวู่วามนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆกดไปที่ลิงก์ที่เด็กๆได้รับจากคุณครูนะคะ เมื่อเด็กๆกดเข้าไปแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเจอหน้าตาแบบนี้แล้วแน่นอนค่ะ เด็กๆก็ใส่ชื่อนามสกุล แล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ เด็กๆต้องใส่ให้ครบทุกช่องนะคะ เมื่อใส่ครบทุกช่องแล้วเด็กๆไปลุยกันเลย เด็กๆเลื่อนขึ้นมานะคะ เด็กๆก็จะเจอตอนที่1นะคะ ทุกๆตอนจะมีปุ่มให้กดฟังคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยในครั้งนี้ เริ่มต้นที่ตอนแรกนะคะ เด็กๆกดปุ่มฟังคำศัพท์นะคะ แล้วก็ดูรูปภาพค่ะ ว่ามันสัมพันธ์กับคำศัพท์ไหม ถ้าเกิดว่ามันใช่ได้ยินคำศัพท์ตรงกับรูป เด็กๆก็ติ๊กที่ช่องถูก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ เด็กๆก็ติ๊กที่ช่องผิด เท่านั้นเองค่ะ ลองทำดูไม่ยากเลยนะ เอาไปรอดูตอนที่2กันค่ะ ตอนที่2นะคะ เด็กๆกดฟังคำศัพท์นะคะ ตรงลำโพงสีชมพู เด็กๆฟังว่าได้ยินว่าเป็นฤดูอะไร และเด็กก็เลือกรูปภาพนะคะ ให้มันสัมพันธ์กับฤดูที่เด็กๆได้ยินนะคะ ลากไปตอบในช่องแบบนี้ได้เลยค่ะเด็กๆ ต่อมาตอนที่3นะคะ จะเป็นในเรื่องของเดือนค่ะ เด็กๆกดฟังคำศัพท์ก่อนนะคะ ว่าได้ยินเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอะไร แล้วค่อยมาเลือกความหมายของเดือนนั้นๆไปใส่ในช่อง ตอนที่4นะคะ อยู่ด้านล่างอยู่ในหน้าเดียวกันนะคะ เด็กๆกดฟังคำศัพท์ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆเลือกคำตรงข้ามของคำศัพท์ที่เด็กๆได้ยินนะ อย่าไปเลือกคำที่เด็กได้ยิน ไม่ใช่นะลูกนะ เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นในเรื่องของการตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆกดฟังคำถามในแต่ละข้อก่อนนะคะ แล้วค่อยไปกดฟังคำตอบแล้วลองเลือกดูหมายเลขนะคะ ที่บอกอายุแล้วตอบให้ตรงกับอายุของคนนั้นๆ เท่านั้นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเด็กทำเสร็จเด็กๆกดปุ่ม finish ตัวสีฟ้านี้นะคะ กด finish เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาที่เด้งขึ้นมาจะเด้งออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เด็กๆให้เด็กๆพิมพ์ชื่อและห้องนะคะ ขอย้ำนะคะ เด็กๆใส่ชื่อและใส่ห้องนะ ต้องใส่มาให้คุณครูด้วยนะคะ ช่วยกันเนาะ ใส่แล้วกดปุ่ม send ค่ะ คือส่งนั่นเองในภาษาอังกฤษนะคะ เรียบร้อยแล้วเมื่อกดส่งแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้คือถูกต้องนะคะ และถ้าอยากรู้คะแนนของตัวเองเลยเด็กๆกดตกลงนะคะ และเลื่อนขึ้นไปด้านบนค่ะ คะแนนจะอยู่ที่หน้าแรกของเด็กๆนั่นเองนะ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้วคุณครูขอให้เด็กๆสนุกกับวิชาภาษาอังกฤษนะ เด็กๆทบทวนนะ ก่อนที่จะมาสอบ สอบได้แค่คนละครั้งนะ เดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ให้นะ แล้วเจอกันนะลูกนะ บ๊ายบายค่ะ